เดี๋ยวว่าเวลาที่เรา recruit คนใหม่นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับอันที่หนึ่งเลยคือ ดีที่สุดเลยคือเขาสนใจทำธุรกิจนะครับอันดับสองรองลงมาก็คืออาจจะไม่ทำธุรกิจแต่ลองใช้สินค้า นะครับหรืออาจจะนะครับแนะนำคนใหม่ให้เรา นะครับหรืออาจจะ อย่างน้อยก็รู้ว่าเราทำธุรกิจนูสกินอยู่อาจจะไม่ได้แนะนำไม่ได้อะไรให้เราก็ได้แต่อย่างน้อยเขารู้ว่าเราทำธุรกิจนูสกินอยู่เห็นไหมครับว่าไม่มีข้อเสียอะไรเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกครั้งที่เราออกไปคุยเราจะได้นะประสบการณ์ใหม่ๆเพราะยังกล้าที่จะออกจาก comfort zone เดิมๆผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะมีเพื่อนนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม ที่บางครั้งเราก็อาจจะสนิท หรือว่าพูดคุยเรื่องอื่นแต่ก็ไม่กล้าชวน ก็อย่างน้อยๆก็ลองออกจาก comfort zone เดิมๆแล้วก็ลองกล้าชวนเขาดูแล้วมั่นใจว่าเราอาจจะเจอสิ่งมหัศจรรย์ใหม่ๆในชีวิตก็ได้นะครับอาจจะเจอคนใหม่เข้ามาทำธุรกิจก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับ โอเควันนี้หัวข้อที่จะมาคุยกันเพิ่มเติมนะครับก็ นะครับเสาร์จันทร์ที่แล้วเราก็คุยกันเรื่องของนะครับ 20 million dollar mindset นะครับวันนี้เราก็จะมาภาคต่อกันนะครับผมจดโน้ตไว้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับก็เป็น short note นะครับอาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงอะไรพูดถึงความฝันจริงไหมนะครับพูดถึง การสื่อสารนะครับวันนี้บางคนทำธุรกิจบางทีสามีภรรยาอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับก็เราก็อาจจะต้องหนักแน่นนะครับหนักแน่นถึงจะมีพลังแล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราสร้างผลลัพธ์ได้รับรองว่านะครับ สามีภรรยาก็จะ เห็นด้วยกับเรานะครับถ้าเราเกิดผลลัพธ์นะครับ การสื่อสาร นะครับ alignment เท่ากับ B คูณ C นะครับ alignment เกิดจากการที่ทุกคนมีความเชื่อเหมือนกันแล้วก็มีการสื่อสารด้วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น นะครับเราจะต้องสื่อสารกับคนที่เชื่อเหมือนกันด้วยนะครับเพราะถ้าคนที่ไม่เชื่อเหมือนกันคนที่ไม่ได้เชื่อในธุรกิจนูสกินสื่อสารไปยังไง เขาก็อาจจะไม่ได้อยากจะอะไรไปกับเรามันหน้าที่เราคือหาคนที่มีความเชื่อเหมือนกัน แล้วก็สื่อสารนะครับแล้วรับรองว่าถ้าทั้ง upline downline นะครับเดินหน้าไปด้วยกันองค์กรทุกคนก็จะระเบิดนะครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ นะครับคุณแองเจล่าก็สอนไว้ว่าให้ทุกคนกลับมาที่ศูนย์นะครับคือทัศนคติของการที่เป็นแก้วว่างเปล่านะครับในธุรกิจนูสกินเนี่ยทุกคนมาจากต่างสาขาอาชีพนะครับบางคนประสบความสำเร็จเป็นหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่การเริ่มต้นทำธุรกิจนูสกินทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์เพราะฉะนั้น back กลับมาคืออยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นแก้วที่ว่างเปล่านะครับ แต่รับรองว่าทุกคนมีศักยภาพนะครับถ้า สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้จากการเป็นแก้วว่างเปล่าได้นะครับในทุกๆวัน เราสามารถจะสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตได้แน่นอนนะครับ ก็ ธุรกิจนูสกินเนี่ยใหม่สำหรับทุกคนนะครับ ใหม่สำหรับคุณนะครับการที่ แต่ละคนที่เป็นBR แล้ว Ruby แล้วนำพานะครับทีมงานนำพา Ruby ก็จะไม่เหมือนกันนะครับคิดง่ายนะว่า Ruby นำพา BR นะครับหรือว่า Executive นำพา BR ก็จะไม่เหมือนนะครับ Ruby นำพา Ruby เห็นไหมครับว่าการทำงานมันจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเกิดช่องว่างนะครับในการเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเป็นแก้วที่ว่างเปล่านะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือผู้นำเนี่ยจะต้องมีใจที่กว้างเหมือนทะเลนะครับถ้าอยากทำนูสกินให้สำเร็จ เขาบอกโลกเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำถึง 70% นะครับทำไมทะเลถึงใหญ่ นะครับเขาบอกน้ำเนี่ยจะอยู่ในที่ต่ำนะครับเพราะว่าทะเลเนี่ยจะรับน้ำได้ทุกน้ำ นะครับมาลงทะเลได้ยอมรับได้ทุกสิ่งที่จะไหลลงมาทะเลจึงกว้างใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือการที่เราจะเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จก็คือเราต้องมีใจที่กว้างขวางเหมือนน้ำทะเล นะครับ น้ำสกปรกนะครับจะสกปรกแค่ไหนนะครับวันหนึ่งก็ไหลลงมาแล้วก็ไหลลงมาที่ทะเลได้นะครับแต่ว่าทะเลก็ยังสะอาดได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับเพราะความใหญ่ยิ่งใหญ่ของทะเลนี่เองเพราะฉะนั้นเขาก็สอนว่าทำตัวเองให้ต่ำที่สุด นะครับไม่ว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จ ใหญ่แค่ไหนก็ทำตัวเองให้ใหญ่ที่สุด นะครับเขาบอกว่าถ้าเวลาที่เรายืนเนี่ยก็จะกระโดดได้ไกลครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราย่อเนี่ย นะครับย่อตัวลงเราจะกระโดดไปได้ไกลกว่า นะครับเพราะฉะนั้น ก็ทำตัวเองให้ต่ำนะครับหลายคนไม่เข้าใจว่า นะครับ นี่คือสิ่งที่ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกความอวดดีทำให้ตัวเองสูญเสียแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถถ่อมตนได้นะครับเราจะได้รับ มากกว่านะครับ ข้อต่อไปนะครับแข่งกับตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากผู้อื่นแข่งกับตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากผู้อื่นโอ้นี่อันนี้ดีมากนะครับ แข่งกับตัวเองคืออะไรนะครับเมื่อวานนี้พูดไปแล้วใน SLT คือการที่เราดีขึ้นอย่างน้อยวันละ 1% นะครับคือการที่เราแข่งกับตัวเอง วันนี้เราไม่ทำธุรกิจนูสกินแข่งกับ sideline ว่าใครเก่งกว่ากันใครสร้างองค์กรได้เก่งกว่ากันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วทุกคนเนี่ย สไลด์ไม่เต็มจอใช่เพราะว่าไม่ได้โชว์สไลด์อะไรนะครับมีรูปแค่รูปเดียวจ้ะ นะครับไม่ได้ play สไลด์ครับ เน้นให้ทุกคนฟัง นะครับ ก็ แข่งกับตัวเองเรียนรู้จากผู้อื่นนะครับธุรกิจนี้นะครับ เราไม่ได้มีคู่แข่ง นะครับและนูสกินไม่ได้จำกัดคนสำเร็จนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับทุกคนสามารถสร้างความสำเร็จได้ทุกคนสามารถไปฮอกไกโดได้ทุกคนสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จทุกคนสามารถเป็นทีม elite ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แข่งกับใครเลยเราแข่งกับตัวเองทุกๆวันนะครับถ้าวันนี้เรา เมื่อวานนี้เราทำงานในธุรกิจนูสกินนะครับแล้วเรา จะต้องพัฒนาตัวเราเองให้เก่งกว่าคนเมื่อวานนะครับแค่ 1% ในทุกๆวัน ปีหนึ่ง365 วัน เราจะดีขึ้น1ถึง37 เท่านะครับใน1ปีนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือเราจะต้องนะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ประสบความสำเร็จมากกว่านะครับตัวเองในเมื่อวานให้ได้ในทุกๆวัน แล้วรับรองว่านะครับธุรกิจนูสกินของเราก็จะเจริญเติบโต แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรานะครับแย่ลงในทุกๆวันแค่วันละ 1% อาจจะดูไม่เยอะนะครับจะกลายเป็น 0.99 ยกกำลัง 365 ธุรกิจเรามันจะย่อลงย่อลงย่อลงเรื่อยๆ จนเหลือแค่ 0.027 นั้นแปลว่าอะไร แปลว่าธุรกิจเรากำลังไม่เจริญเติบโต แล้วแถมมันกำลังหดตัวลงด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราแค่นะครับไม่พัฒนาตัวเองแล้วเราทำ ธุรกิจได้แย่ลง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แข่งกับใครเลย หน้าที่เราในการทำธุรกิจนูสกินคือแข่งกับตัวเราเอง ให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้นกว่าคนเมื่อวานนี้นะครับ ก็คุณแองเจล่าก็ถามตัวเองว่าวันนี้แข่งขันกับตัวเองตลอดเวลานะครับ ว่าเราขยันกว่าเมื่อวานไหม นะครับ ตอนนั้นที่คุณแองเจล่ามาพูดนะ น่าจะปี 2009 นะครับเขาบอกนูสกินกำลังเข้าสู่ 2.0 เป็นยุค ageLOC นะครับคำถามคือเราเข้าสู่ 2.0 แล้วหรือยัง มีความกระตือรือร้นแบบ 2.0 แล้วหรือยังนะครับ เรา นะครับจะต้องก้าว นะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เรียนรู้นะครับจากคนใหม่ ๆด้วยนะครับ เรียนรู้จากลูกทีมใหม่ๆนะครับ แข่งกับตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากผู้อื่นนะครับ เราสามารถที่จะก้าวหน้าได้ตลอด นะครับ ข้อต่อไปนะครับ พลังของการลงมือทำนะครับ การทำงานอย่างมีพลัง นะครับ มันคือสิ่งที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์นะครับ ถ้าว่าไม่รู้ว่า นะครับ ถ้าวันนี้เราทำงานแบบมีพลังแล้วหรือยัง นะครับ ถ้าวันนี้นะครับ เราไม่รู้อะไรก็ได้นะครับ ไม่รู้อะไรก็ได้ ไม่รู้จักสินค้า พูดก็ไม่เก่งแผนก็ยังไม่คล่องนะครับ แต่ออกไปทำออกไปชวนคน ยังไงก็มีผลลัพธ์ครับนะครับเขาบอกให้เราลองสังเกตตอนที่เราทำธุรกิจนูสกินใหม่ๆเนี่ย เราจะไม่ได้เข้าใจอะไรเลย อาจจะไม่ได้เข้าใจแผนแบบทะลุปลุกโป่ง ไม่ได้เข้าใจการสร้างองค์กรนะครับ แต่สินค้าก็ขายได้ recruit คนได้เยอะแยะเลยทำไมครับนะครับ แต่พอทำไปสักพักนึงเนี่ยเราเริ่ม recruit คนยากขึ้น ก็ถามว่าเพราะอะไร ง่ายๆเลยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดมากครับ นะครับ ไม่ได้คิดมากแต่ทำมาก การทำงานเนี่ยจะแก้ไขทุกปัญหาครับ นะครับ คิด100 ครั้งสู้ทำครั้งเดียวไม่ได้ นะครับ แต่เขาบอกว่าทำ100 ครั้งก็อย่าคาดหวังผลทั้ง100 ครั้งนะครับ เพราะว่าการทำซ้ำๆนะครับ แต่ต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ก็ต้องเปลี่ยนการลงมือกระทำ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ก็อย่ามัวแต่คิดมากครับให้ลงมือทำเยอะๆนะครับเพราะว่านะครับคิด100 ครั้งสู้ลงมือทำครั้งเดียวไม่ได้ นะครับบางครั้งเนี่ยหลายๆคนสมมติว่าเราคิดว่าเราอยากจะชวนคนคนนี้นะครับสู้เราแค่นะครับกดแล้วก็แชทไปเลยนะครับหรือว่ากดเพื่อโทรหาไปเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าทำปุ๊บมันก็จะเกิด ผลลัพธ์ทันทีนะครับแต่ถ้าวันนี้เราทำไปซ้ำๆแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเอ้ยผลลัพธ์มันยังไม่ดีเลยนะครับทำไปเยอะแล้วแต่ผลลัพธ์ยังไม่ดีหน้าที่เราก็คือจะต้องมานั่งปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่าง ถ้าทำซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆแล้วต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะ go double เราจะต้องทำงานให้ double ด้วย นะครับเราอยากสร้างองค์กรเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เราก็จะต้อง recruit คนเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าด้วยนะครับ อันนี้คือ input เท่ากับ output นะครับ ไม่มีใครทำงานจนตายนะครับแต่ว่าคิดจนตายนะมี เพราะผมไม่เคยเห็นใครทำนูสกินจนตายนะครับ แต่ว่าคนที่คิดเยอะนะครับคิดมากนะครับคิดจนเซ็งคิดจนเบื่อแล้วตายไปในธุรกิจตายไปจากโลกนี้มีนะครับเพราะฉะนั้น หน้าที่เราก็คืออย่าคิดเยอะนะครับบางคนคิดแหละโทรไปแล้วเนี่ยคิดแล้วว่าเขาจะรับไหม นะครับรับแล้วนะครับคุยแล้วเขาจะทำไหมทำแล้วเขาจะทำอยู่นานไหมนะครับหรือว่า ทำไปแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าทำไปแล้วแล้วเขาจะขึ้นมาเป็น PR ได้ไหม นะครับก็บางทีก็อย่าไปคิดเยอะนะครับ เพราะคิดมากๆก็เดี๋ยวจะตายจากโลกนี้ไปนะครับ คิดดีก็ดีคิดไม่ดีก็จะเจอไม่ดีนะครับ เจอปัญหาเนี่ยก็ห้ามหยุดนะครับยิ่งเจอปัญหายิ่งรีบออกไปทำงานครับปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย เห็นไหมครับว่านะครับ เมื่อไหร่ความคิดเนี่ยมันคือตัวที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราคิดดีคิดบวกนะครับคิดถูกทิศเนี่ยนะครับก็เราก็จะยิ่งเจอสิ่งดีๆมากขึ้นนะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำงานไปทุกคนเจอปัญหาอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่บางครั้งเราเจอปัญหาแล้วเราหยุดนะครับบางครั้งเราเจอ ทำไปแล้วโอ้ลูกทีมเข้ามาแล้วก็เขาอาจจะเลิกจากไปปรากฏว่าเราก็จะไม่กล้าที่เราจะชวนคนใหม่สุดท้าย นะครับการที่เราหยุดชวนคนใหม่ก็ไม่ได้ช่วยสร้างหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรให้กับชีวิตเราได้เลยหน้าที่เราก็คือแค่ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ยิ่งเจอปัญหาก็จะยิ่งต้องออกไปทำมากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้เกิดผลลัพธ์มากขึ้นในชีวิตนะครับ สุดท้ายนะครับ เคล็ดลับ3ข้อในการที่ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับข้อที่1ครับจัดการตัวเองก่อนจัดการผู้อื่น นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับถ้าอยากจะสร้างทีมนะครับแล้วประสบความสำเร็จบางครั้งเราจะต้องจัดกลับมาจัดการที่ตัวเราเองนะครับจัดการความคิดเราก่อนจัดการตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยไปจัดการผู้อื่นนะครับเราเป็น Ruby นะครับเราก็จะสามารถสอนให้คนขึ้น Ruby ได้นะครับ ถ้าเราตื่นเต้นนะครับเรามุ่งมั่นเราก็สามารถสอนให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะตื่นเต้นแล้วก็มุ่งมั่นสม่ำเสมอได้ นะครับข้อ2ครับเราทำธุรกิจนี้แบบไหนธุรกิจก็จะตอบรับกลับมาแบบนั้น ไม่ต้องรอชาติหน้าครับเดือนหน้าก็รู้ผลแล้วครับนะครับ แปลว่าอะไรครับถ้าวันนี้หลายๆคนทุ่มเทให้การทำธุรกิจนะครับผลลัพธ์ที่ได้จากการทำธุรกิจมันส่งผลต่อคอมมิชชั่นของเรานะครับในสัปดาห์หน้าเลยถัดมาจริงๆสังเกตไหมถ้า week นี้เราทำแบบเราทำเต็มที่เราปิด2บล็อกนะครับอีก7วันก็ได้ค่าคอมแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นเราทำธุรกิจนี้แบบไหนธุรกิจนี้ก็จะตอบรับกลับมานะครับกับเราแบบนั้น ทันทีทันใดนะครับถ้าเดือนนี้ทำแล้วแบบโหยอดถล่มทลาย recruit คนเยอะแยะมากมายนะมี LI เกิดขึ้นเดือนหน้าเราก็จะรู้เลยว่าค่าคอมมิชชั่นมันก็จะกระโดดมากขึ้นจริงไหมครับถ้าทุกคนทำงานแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ Input เท่ากับ Output นะครับในธุรกิจนี้กลับมาถามตัวเองว่าเราต้องการผลลัพธ์ในธุรกิจนี้แบบไหนนะครับแล้วก็ให้กับธุรกิจนี้ให้เท่ากับสิ่งที่เราอยากจะได้รับคืนกลับมาในธุรกิจนี้ ถามว่าใครอยากจะประสบความสำเร็จใครอยากจะได้รายได้ใครอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินบ้าง นะครับ ก็กลับมาถามตัวเองว่า นะครับถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่ ยิ่งใหญ่อะ ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าและไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราได้ผลลัพธ์แบบนั้นแล้วหรือยัง ถ้ายัง ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการครับนะครับเราต้องไม่หลอกตัวเองแค่นั้นเองนะครับข้อที่3ครับทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ นี่คือเคล็ดลับ3ข้อ หลายๆครั้งนะครับเราจะกังวลเราจะกลัวนะครับเราจะ หมกมุ่นกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ นะครับเช่นอะไรบ้างกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับอันที่1เจอคนปฏิเสธ นะครับอันนี้เราควบคุมไม่ได้ อันที่2ลูกทีมขี้เกียจ อันนี้เราก็ควบคุมไม่ได้นะครับ อันที่3ลูกทีมเลิก เห็นไหม มีอะไรที่เราควบคุมได้บ้างไหมครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือไม่เป็นไรก็บางคนก็ขึ้นอยู่กับ timing ของตัวเขาเอง นะครับหน้าที่เราก็คือหาคนต่อไปครับผมก็มีนะลูกทีมบางคนที่เข้ามาบอกอยากจะทำธุรกิจปิดพันแต้มไปแล้วแล้วก็เงียบหายไปเข้า กิน TIT ไปแล้วแล้วก็หยุดมันก็เป็นเรื่องปกติครับนะครับทำในสิ่งที่เราควบคุมได้แปลว่าอะไรครับก็ทักแชทไปนะครับถ้าตอบก็ตอบไม่ตอบก็ next แล้วก็คุยกับคนต่อไปเราจะไม่ฝากชีวิตของอนาคตของครอบครัวของเราไว้กับใคร คนอื่นเลยแม้แต่เพียงคนเดียวเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้ช่วยทำให้นะครับ วันหนึ่งที่ลูกจะต้องเข้าโรงเรียนเขาไม่ได้มาช่วยจ่ายค่าเทอมให้ลูกเราจริงไหมครับ เขาไม่ได้มานะเอาเงินมาให้เราตอนเกษียณจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาคนอื่นมาตัดสินชีวิตเราว่าเราจะทำธุรกิจนูสกินแล้วประสบความสำเร็จอย่าเอาคนอื่นมาเป็นตัวกำหนดนะครับผลลัพธ์นะครับที่เราทำในธุรกิจนี้เพื่อคนที่เรารัก เพื่ออนาคตทางการเงินของเรา มันไม่เกี่ยวกันเลยครับนะครับทำในสิ่งที่เราควบคุมได้3ข้อข้อที่1จัดการตัวเองก่อนแล้วค่อยจัดการผู้อื่นนะครับข้อที่2เราทำธุรกิจนี้แบบไหน ธุรกิจนี้ก็จะตอบรับกลับมาแบบนั้น ข้อที่3ครับทำในสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับก็หวังว่า เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยผมว่าคุณแองเจล่าก็คือบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับเดี๋ยวหารูปเปิดให้ดู นะครับคุณแองเจล่าลิวนะครับ ก็ <coughs> เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับผมเองก็ชื่นชมกับทั้งสองท่านมากๆ20 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็ยังคงทำงานนะครับแล้วก็ recruit คนอย่างต่อเนื่องเพราะเขา นะครับ เชื่อว่าคือผมเห็นหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จแบบระดับโลกอ่ะนะครับทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับอย่างท่านประธานธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะเพราะท่านสนุกกับการทำงานเพราะฉะนั้นผมอยากให้ เราทุกคนเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการทำธุรกิจนูสกินเนี่ยนะครับ เราสนุกกับการที่เราได้เห็นคนที่เปลี่ยนแปลงเราสนุกกับคนที่ ธุรกิจกำลังเจริญเติบโตเราสนุกกับการนะครับผลลัพธ์ของลูกทีมเนี่ยผมว่ามันก็จะยิ่งทำให้เราอยากทำธุรกิจนูสกินได้มากขึ้นนะครับการปฏิเสธปัญหาอุปสรรคมันเป็นกันทุกธุรกิจนะครับอย่าไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการ นะครับโฟกัสกับสิ่งที่เราจะเดินไปข้างหน้าแล้วรับรองว่านะครับเราก็จะทำธุรกิจนี้แล้วก็สนุกแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้